One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังพาเดินรอบๆเมืองอีกแล้วจ้า ออกกำลังกายก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เดินเดิน
นี่แหละค่ะตามสี่แยกถนนสีแดงที่ทุกคนมองเห็นอยู่นี่คือถนนสำหรับจักรยานนะคะ จักรยานก็จะรอไฟเขียวไฟแดงเหมือนกันค่ะ สำหรับจานบินที่ตั้งอยู่นี่นะคะที่ทุกคนมองเห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่ยานอวกาศนะคะทุกคนค่ะนี่คือมหาวิทยาลัยเทคนิค ประจำเมืองนี้ค่ะ นักศึกษาก็เยอะพอสมควรนะคะ มาเรียนฝ่ายช่างเทคนิคต่างๆค่ะ อาคารแปลกตาเชียวนะคะ ไม่ใช่ขาชี้ฟ้าเรียนนะคะ
เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน กินลมชมวิวรับแสงแดดอุ่นๆกันค่ะทุกคนค่ะ เดินหารับแสงแดดอุ่นๆด้วยกันจ้า14 องศาค่ะวันนี้ค่ะ
สำหรับใบไม้ต้นไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นี่แหละค่ะแต่ละวันก็แบ่งสรรปันเวลาเดินออกกำลังกายกันจ้า สำหรับถนนเส้นนี้ฝั่งทางนี้ไม่มีฟุตบาททางเดินเท้านะคะแต่เราสามารถเดินตามทางจักรยานได้ค่ะ เพราะว่าใหญ่เหมือนกันสามารถทั้งไปทั้งกลับนะคะและช่วงนี้จักรยานก็ไม่เยอะค่ะ สำหรับเลนสีขาวตรงกลางสำหรับรถประจำทางหรือว่ารถบัสเท่านั้นนะคะ ที่จะขับเข้าเมืองนะจ๊ะตอนนี้โตโต้กับแฟนก็เดินกันรอบนอกนะคะรอบๆนอกเมืองครับ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ใบไม้ก็คงจะเหลืองหมดนะคะก็จะร่วงโรยไปก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ หนุ่มๆสาวๆเขาก็ไม่อายนะคะเขาก็มาจักรยานกันค่ะ นี่แหละค่ะกำลังจะถึงด้านหน้าวิทยาลัยนะคะ ที่มีรถจักรยานแน่นมากค่ะ รถจักรยานเยอะที่ไหนคนก็เยอะที่นั่นนะคะ ไล่ไปจากจักรยานธรรมดาจนถึงจักรยานไฟฟ้าคันราคาแพงนะคะแต่ส่วนมากนักศึกษาเขาจะใช้จักรยานธรรมดากันมากกว่านะคะไม่ต้องกลัวหายแต่ยังไงก็ต้องล็อกนะคะ เห็นเป็นประเทศเจริญแบบนี้ก็ลักขโมยกันนะคะเมืองโตโต้อยู่จักรยานหายกันวันละ 20-30 คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพวกจักรยานยี่ห้อดีๆราคาแพงๆต้อง ล็อกกันแน่นหนาถาวรเลยค่ะนักศึกษากำลังมากันเยอะเลยค่ะหนุ่มๆสาวๆนะคะ สำหรับไอ้พวกนักศึกษาที่ไม่ได้มาด้วยจักรยานก็จะเดินทางกันด้วยรถไฟกับรถทัวร์นะคะกำลังไปสถานีรถไฟสถานีรถทัวร์กันเยอะมากค่ะ ทางอาคารสีแดงไปนู่นนะคะเป็นสถานีรถไฟค่ะกับสถานีรถทัวร์ติดกันนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินวนเข้าเมืองกันนะคะผู้คนเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขนาดวันธรรมดานะเนี่ยผู้คนทำไมเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ก็เป็นบางวันนะคะโซนทางเมืองบางครั้งพวกวัยรุ่นทางฝั่งเยอรมนีมาเหมือนกันนะคะมาเที่ยวมาช้อปปิ้งกันนะคะ เพราะว่าเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่ติดเขตแดนเยอรมนีนะคะ สำหรับที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านู้นก็คือโบสถ์เก่าประจำเมืองนะคะอายุกว่าพันปีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆก็ล้อมรอบโบสถ์เก่าแห่งนี้กว่า 20 กว่าร้านเลยทีเดียวนะคะ ผู้คนก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองค่ะ
โบสถ์อีกข้างหนึ่งด้านหน้านู้นก็เปิดนะคะ ก่อนจะเข้าบ้านจะพาเข้าไปชมในโบสถ์กันนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในโบสถ์นี้ด้านในกันนะคะ สำหรับโบสถ์แห่งนี้ก็ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ นานๆจะเปิดให้เข้าชมทีหนึ่ง โบสถ์แห่งนี้ความพิเศษคือพระแม่มาเรียองค์นี้นะคะ มีในตาคล้ายๆกับคนจีนค่ะ
Ja. มาเรียค่ะ พอดีโตโต้กับแฟนนะคะรู้จักคนที่ดูแลโบสถ์แห่งนี้นะคะเขาก็เลยแนะนำให้ขึ้นมาบันไดด้านบนปกติ ประตูที่จะขึ้นด้านบนไม่ได้เปิดนะคะแต่วันนี้เขาเปิดเขาแนะนำให้โตโต้กับพ่อใหญ่ถ้าอยากได้วิวสวยๆรูปงามๆให้ขึ้นมาด้านบนนะคะโตโต้ก็เลยได้ถ่ายจากด้านบนลงไป ในตัวโบสถ์ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ
Alles gibt es, Supermarkt, was man bedenken kann, ist da.
ตอนนี้ก็ออกจากโบสถ์มาแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะให้เห็นรอบๆนอกนิดหนึ่งค่ะ มี 2-3 โบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองนะคะ ส่วนร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆก็ล้อมรอบโบสถ์แห่งนี้อยู่เลยนะคะ 20-30 ร้านได้นะคะ บางวันโตโต้ขี้เกียจทำกับข้าวก็ออกมา กินแถวรอบๆโบสถ์เก่านี่แหละค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปกินลมชมวิวเดินรอบๆเมืองนะคะ ชมโบสถ์สวยๆบ้านเรือนประชาชนมหาวิทยาลัยใหญ่ประจำเมืองEnschede ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็พาพ่อใหญ่เดินออกกำลังกายด้วย หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า